คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่งาน Mercedes Experience Store นะครับกับ Concept Store ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่ได้นำเอาเทคโนโลยีกับดิจิตอลครับมานำเสนอเป็นเรื่องราวของรถยนต์ Mercedes-Benz ครับและเพื่อให้ลูกค้าครับได้สัมผัสถึงประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับของรถยนต์สุดหรูจากประเทศเยอรมนีครับ และที่พิเศษสุดในงานนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศฟุตบอลโลกที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ครับ Mercedes-Benz ครับได้จัดทำเป็นประวัติและก็ความเป็นมาที่น่าสนใจนะครับรวมถึงความเป็นมาเป็นไปในการเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการให้กับทีมฟุตบอลประเทศเยอรมันด้วยครับ นอกจากเรื่องราวของฟุตบอลที่อยู่ใน store แห่งนี้นะครับทาง Mercedes-Benz ครับได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ถึงสามรุ่นเปรียบเสมือนกองหน้ากองกลางและก็กองหลังของทีมฟุตบอลนะครับ และนอกจากนี้นะครับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยยังจะได้ร่วมสนุกกับเกมแข่งรถครับได้ประลองความเร็วแล้วก็ทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ Mercedes-Benz ในแต่ละรุ่นว่าเป็นยังไงกันด้วยครับ และสำหรับ Mercedes Experience Store นะฮะจะตั้งอยู่ที่นี่จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับส่วนคอนเซปต์แรกของงานนี้นะครับจะเปิดให้สัมผัสตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทย จำกัด